สวัสดีครับ เรามาอีกรอบหนึ่ง คราวนี้รีวิวให้เห็นแบบชัดๆ ชัดๆกันไปเลย อันนี้คือ ฟักล้วนไข่ ฟักล้วนไข่ฝอยทองมีฝอยทองไหม
มีอันเนี้ย
โอเค ฟักฝอยทองไข่ ตามนั้น อ่ะ คราวที่แล้วนี่คือจะแบบ อยากจะบิให้ดู ไม่ให้แบบว่าอยากจะให้เหมือนที่เขารีวิวใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
ใช่สิ ตอบค่ะ อืออือ อย่าสั่น <laughs> อันนี้สูตร สูตรแป้งบางใช่ปะ เน้นโปรตีน ทำไมรู้สึก หิวยังไงก็ไม่รู้สิ อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เขา เขาก็ไม่ได้จ้างโฆษณาหรอกนะ แต่อยากนำเสนอ
โอ้โห ดูดู
อ่ะ
เขาทะลักจริงของเขาดู
อันนี้ปิ้นเลยเว้ย อ่ะ
แป้งบางมากค่ะ
ดูนะครับ
แป้งบางมากใช่เพราะ
พร้อมยัง
เนี่ย
เราลดแป้ง
ถ้าอย่างเงี้ยหนูซื้อได้นะ
เราจะเอาอย่างนี้ไหม
ถ้าอย่างเงี้ยหนู
ที่รักก็บิให้เห็นนะ อ่ะทีเนี้ย อ่ะ คุณจะได้แบบว่ารู้สึกว่า
จะเอารวงไหนอะ
อ่ะนั่นแหละ นั่นแหละ
แต่ไข่มันอยู่ตรงนี้วะ
หนึ่ง
ล้างมือแล้วนะคะ
สอง
ล้างเมื่อไหร่หนูไม่เห็น
อืมพี่ไปล้างตอนพี่หยิบเมื่อกี้
เออ ไม่ไง บอกแล้วว่ามัน มันบิแบบ
ว้าว นะคะ
โอ้ยแม่เจ้า
โฆษณาเข้าเหอะ
โอ
ปอเปี๊ยะอะไรวะ
โอ้โห
้ดูไข่ค่ะเห็นไข่ข้างในไหมคะ
มาเราเรารับรีวิวขนมเปี๊ยะ
ไข่อยู่ข้างในค่ะ
เปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลักชื่อ
นี่ เปี๊ยะใหญ่
นี
ขน่มเปี๊ยะนำโชคค่ะ
ต้องอย่างนี้ คือน้ำลายทำไม
หิวอะ โอ้ เรา เรา เรากินได้เพราะลดความอ้วน
แป้งบาง
อืมอืมจ้ะฝอยทองล้วน
เฮ้ย กิน กินให้มันหมดหมดไปเว้ย
อืม
ๆอ่ะกินให้หมดไปจะได้สั่งใหม่
อ่ะเถอะเอา
ของเขาดีจริงๆยังไม่ได้ชิม
อร่อยไหมคะกินยัง
เฮ้ยรอบหน้าถ้าสั่งหนูสั่งด้วยสักก้อนแป้งบางหนูเห็นแล้ว
เดี๋ยวสั่งหมีเลยเดี๋ยวเรา
นะคะดู
ว่าแ
สั่งหมีเลย
ไข่ดูไข่ค่ะ
ป้งมันบาง
เดี๋ยวเราสั่งหมีเลย น้องหมี
มันต้องมันต้องกินแบบนี้
เพราะว่าหนูเห็นว่าแป้งบาง
นี่
ถ้าแป้งบางหนูกินไง
ถ้าเราสั่ง เราสั่ง เราสั่งเลยนะ เอากินให้ดูหน่อย ได้โปรด พรีเซนเตอร์
เอานั้นเอออันนั้นแหละพี่ปุ้ย
ไข่นี่ไข่นะ
ผีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์ครับ
อืม
อืม เต็มปากเต็มคำ
อืม
อืมลดแป้ง
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อันนี้ต้องอย่างนี้
กินน้ำลายทำไม
อืม
ดวง เอาดิ
เอา
มา
อือหือ
ยอมให้เมีย นี่คนเดียว นำเสนอ
กระป๋อง
บู
อ่ะเดี๋ยว ไปด้วยกัน
โบนะครับ <laughs> ไปด้วยกันดิดวงเฮ้ยมันเป็นทรงผม
ฉันจะไม่ไปคนเดียว
ใครบอกว่าโบแบบอ้วน ก็อ้วนหรอวะ อืม
เอาเอาให้บีกินตามใจเลยอ่ะจะบีเอาทางไหนก็
อร่อย กาแฟได้ไหมอ่ะ
ไม่ดีแล้วไม่กัน
อืม
นี่ไงกาแฟพี่โบอะ
อืม อืม
แต่คือ
ไม่เห็น
อื
คือมันไม่ได้หวาน
นี่
ม
มากอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเอามาเฮ้ย
ดวง กินวันนี้แล้วลดลดลดด้วยกันเดี๋ยวพี่จะเสียสละลดเป็นเพื่อนดวง
อืม ไปด้วยกัน
เราเราลดอยู่ครับ
อย่าให้พี่ไปคนเดียว
โอเคครับ โบแนะนำโบนำเสนอเลย อร่อย
นี่นะคะ
ก็เดี๋ยวก่อนอันตั้งเบลเลอร์เบล่า
อืมแซ่บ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 
มาใกล้ๆมาใกล้ซูมใกล้
เราทำหลายหลายคนอ่ะปอเปี๊ยะยี่ห้ออะไรอ่ะ เข้าเราเหอะ เราสับเป็นพรีเซนเตอร์ขนาดนี้
ๆไม่ต้อง ไม่ต้องบอกยี่ห้อหรอก
ปอเปียะนำโชคบอกไปเลยว่าอร่อย
เออ
อันนี้อร่อยมาก
อืมอ่ะ
อื
อันนี้อร่อยไม่เสียดายตังค่ะอันนี้
ม อร่อย
คุ้มคุ้มจริงๆคุ้ม
อันนี้คุ้มมาก
บอกเลยคุ้ม
อืม ฝากกดติดตาม
เนี่ยแค่เนี้ย
โบอุ่นด้วยนะครับช่อง YouTube
กินของคนอ่ะ แบบ มันแน่นไง
ขอบคุณมากครับ ใครติดตามนะ
นี่ถ้าหนูกินคนเดียวหนูกินไปหลายวันเลย เพราะว่าคนมันไม่กิน
ขอให้สวยขอให้หล่อให้รวย สมบูรณ์พูนสุขเหมือนโบ